สถาบันวิจัยการแพทย์แผนไทยโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกร่วมกับกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชนสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติและมหาวิทยาลัยมหิดลโดยนายแพทย์มรุจิระเศรษฐศิริอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมไหสวริยะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนายชัยรัตน์แสงจันทร์รองผู้อำนวยการด้านยุทธศาสตร์และบริหารองค์กรและรักษาการแทนผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์และนางอัชราเจริญสุขผู้อำนวยการสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยโดยมีผู้บริหารและคณาจารย์ทั้งสี่หน่วยงานเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามดังกล่าว สำหรับการจัดตั้งศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือเพื่อเป็นศูนย์กลางในการพัฒนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสร้างบุคลากรตลอดจนการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์สุขภาพจากสมุนไพรไทยอีกทั้งเป็นการยกระดับการตลาดด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยที่มีนวัตกรรมด้วยระบบโครงสร้างพื้นฐานทางคุณภาพ